วันนี้เกมค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นในแบบที่เราวางแผนกันไว้ที่เราคิดกันไว้อะค่ะ หนูก็มองว่าเขาก็แบบเล่นได้ค่อนข้างดีเล่นแบบ
ใช่
คนฟรีๆอิสระแบบ ชิลอะเขาเล่นด้วยความที่แบบสบายสบายสนุกสนาน แต่กลายเป็นว่าความตึงเครียดอะค่อนข้างที่จะตกมาที่ฝั่งเราเองมากกว่าค่ะในวันนี้ค่ะ
เขาแบบเหมือนแก้เกมเรามา ว่าตรงไหนจุดอ่อนของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ทำได้ดีค่ะ มันทำให้เกมของเขาอ่ะมันไหลลื่นแล้วก็สนุกอะไรเงี้ย มัน แล้วเป็นเราเองที่รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราแบบ
ใช่
ตึงเครียดเหมือนแบบเราใช่เหมือนเราตั้งใจเราอยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้
เหมือนเราตั้งใจอ่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งท้อค่ะอย่าเพิ่งท้อใจอย่า
อยู่ข้างๆพวกเราก่อนนะคะ
เพิ่งหมดหวังในตัวพวกเราคือพวกเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ คือแบบหนูอยากให้ทุกคนอ่ะเชื่อมองเราเหมือนครั้งแรกที่มองเราอะค่ะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนครั้งแรกที่แบบมองเราปีที่แล้วอะเหมือนแบบทุกคนไม่ได้มาคาดหวังไม่ได้มากดดันในตัวพวกเราแบบ
อืม อื
<laughs> เอาไหมคือแบบหนูอะอยากให้ทุกคนอะ
ม
ให้กำลังใจติได้ก็ด่าได้แต่แค่แบบกำลังใจมันก็สำคัญกับตัวพวกเราอะ
ใช่ค่ะ
ใช่คือแบบ ทุกตอนนี้พวกเราอะตั้งใจมากเราตั้งใจทุกการแข่งขันจริงๆค่ะแต่แบบมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกสักแมตช์หรอกทุกแมตช์อาจจะมีแมตช์นู่นนี่แมตช์นี่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนอะเป็นกำลังใจ
ใช่
แล้วก็สู้ไปกับเราแบบ ค่อยค่อยค่อยๆดูเราเติบโตแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคที่เราเจอไปด้วยกัน หนูว่าอันนั้นมันน่าจะเป็นความสุขระหว่างทางมากกว่าที่คุณไปรอเราตรงนู้น
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราไปหาคุณตรงนั้นอะแต่ถ้าคุณเดินไปกับพวกเราอะแล้วมองเห็นสิ่งที่เราเจอแล้วเดินไปด้วยกันอะ เนี่ยหนูว่ามันจะรู้สึกแบบอุ่นใจกันมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
Happy Birthday นี่ไงเขาให้วันเกิดให้ตัวเองไง
Happy birthday.